ในช่วงที่สองนะครับ เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับพี่เดช ธรรมนัส เขาให้สัมภาษณ์เลย เขาบอกเขาไปคุยกับท่านนายกอนุทินที่ตัว เรื่องยุบสภาจะยุบสภาก่อนที่มันจะอภิปรายไม่ไว้วางใจอ่ะ นักข่าวถามต่ออีกแล้วทำไมต้องก่อนบอกเรื่องอะไรจะอยู่ให้โดนด่า มาแล้วยุบแหงแล้วเนี่ยเอายังไงกันแน่ฮะ
อันนี้ พวกเราคิดอย่างนั้นอยู่แล้วพวกที่อยู่ในการเมืองไทยมา ยาวนานเนี่ยนะ อย่างพวกผมอยู่มา60 ปีเนี่ย ยังไงก็ต้อง ยุบก่อน
ฮะ
เพราะว่า ถ้าพรรคเพื่อไทยไม่ ให้เขาอยู่ไป
อืม
อันตรายของเขาก็เยอะ พรรคเพื่อไทยก็คืออาจจะหายหมด
<laughs>
อาจจะหายหมด
หายหมดใช่
ผู้แทนหายหมด
เออ
เพราะว่าเราก็รู้ว่าผู้แทนเนี่ย ก็เหมือนพวกแมลง ที่ไหนเปิดไฟสว่างจ้าแมลงก็บิน
อืมอืม
ใช่ไหม
อืม
เราตอนหน้าฝนเห็นไหมว่าแมลงไอ้แมงเม่ามันจะบินไปไหน
โอ้เต็มเลยเออ
ใช่ไหม
เออ
ตอนนี้ไฟดวงไหนสว่าง นักการเมืองไทยก็จะแห่ไปที่นั่น
เออใช่
นะฮะ ตั้งแต่พรรคสหประชาไทยพรรคเสรีมานังกฤษลามาจนพรรคอะไรต่ออะไรเนี่ยก็มันก็เป็นรูปแบบเดียวกันมา
อืม
คือใครจะได้เป็นรัฐบาลแสงสว่างกับคนอื่นดูแล้วดีกว่าแมลงก็บินเต็มเข้ามา
อืม
ตรงไหนไฟดับก็หนีหมด
อืม
เนี่ยเพราะนั้น ถ้าคุณอนุทินเนี่ยประกาศว่าจะยุบวันที่เดือนปลายเดือนมกราคม แต่พรรคเพื่อไทยเขาไปถึงวันนั้นไม่ได้หรอกนะพอเปิดสภามาเนี่ย เขาก็ต้องยื่นละ
ทันที
แต่ว่าเขาอาจจะช้านิดนึงคือรอกฎหมายนิรโทษให้เข้าไปก่อนเพราะมันคาอยู่
อ่า อ่า
นะถ้าผ่านไปก็คือนิรโทษก็มาว่า อย่างเต้นอย่างตูอย่างใครหลายคนเนี่ยก็จะสามารถ ออกมาเล่นการเมืองได้
มาสมัครได้แล้วครับ
ใช่ไหม ไอ้ที่เป็นคดีที่อยู่ในคุกตารางก็จะออกมาได้ถ้าเป็นคดีการเมืองนะไม่ใช่เกี่ยวกับคอร์รัปชันกับ
ครับ คดีอาญา
ความมั่นคงนะความมั่นคงก็ออกมาได้เพราะนั้นวันนี้ก็รออันนี้อยู่ทุกคนรอ ทุกคนรอ พออันนี้ผ่านปั้งปั๊บพรรคเพื่อไทยก็ต้องยื่นไม่ไว้วางใจ
อืม
ไอ้การไม่วางใจจะไม่เกิดจากพรรคประชาชนแน่เพราะประชาชนเป็นคนหนุนเขาขึ้นมา
ทั้งคำทั้งหามทั้งแบก
เพราะนั้นก็ไม่ยื่นแน่แต่ถ้าพรรคเพื่อไทยยื่นปั๊บ พรรคประชาชนก็ลำบากที่จะยืนละ ถ้าไม่ร่วมกับพรรค เพื่อไทยในการอภิปรายตัวเองก็ต้องเสียน้ำหนักเสียความรู้สึกไปเยอะ
ตอบคำถามไม่ได้แล้วว่ามึง
เพ ราะคนในพรรคตัวเองด่าเขาอยู่อะ
ใช่แล้วก็ตอบคำถามว่ามึงเป็นมึงฝ่ายค้านหรือเปล่าวะ ก็คุณประกาศเป็นฝ่ายค้านไง
ใช่ไหม พร รคนี้ก็บอกว่าอาจจะต้องให้เขาอยู่เพื่อจะรอเขาเขียนร่างรัฐธรรมนูญก่อนอะไรก่อนแล้วก็ว่าไปแต่ว่าคนมันเชื่อแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องนี้
อืม
แล้วสสเขาที่เคยด่าอภิปรายบูมมากวันนี้ถึงวันนั้นไม่ขึ้นมา อภิปรายก็ยาก ตัวเองก็เสื่อม เพราะว่า ประชาชนฝากความหวังไว้ให้เขาเป็นนักสู้ไม่ใช่นักถอย
เออใช่แบบเสียหมดเลยไปเชียร์มวยเชียร์ให้ต่อยกันไม่ใช่เชียร์ให้วิ่งหนี
แล้วก็สั่งให้ไปเขาขอให้ไปล้างความสะอาด
อ่า
ใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่ไปสกปรกซะเอง
อืม
ใช่ไหม แล้ว มีเราไม่มีเทา
เออ
ก็ถ้า มีเราไม่มีเทาก็เทาคือใครอ่ะ
เออ
เทาคือใคร ถามประชาชนทั้งประเทศที่เทาอยู่ที่ไหน
เท่าที่ไหน
เพราะฉะนั้นถ้าคุณเห็นสีเทาแล้วคุณยังไม่ไป แก้ไขคุณก็เทาด้วยเลยหรือดำเลย
เออเออใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่มีทางไป
อืม
นี่ก็หมดแต่นี่มาถึง สองพรรคใหญ่ พรรคภูมิใจไทย วันนี้ โดนกินฟรีกี่ดอก
เออ
เรื่อง MOU แล้วมันหลังจากนั้นอีกไม่กี่วันจะเลือกตั้งนะ
เออ ครับ
พอ30ยุบก็เลือกตั้งแต่ตอนนั้นธันวา โดนไปไม่รู้กี่ดอกกี่ขนาดเนี่ยนะเรื่องตั้งแต่เรื่องรักชาติไม่รักชาติเรื่อง
ครับ
เชียร์เขมรไม่เชียร์เขมร เรื่อง MOU ไปพลาดท่าเสียทางก็ยังไง
อืม
อะไรสารพัดเนี่ยถูกยีหมด
อืม
แต่ที่จะสำคัญที่สุดก็คือ ไอ้เรื่องยาเสพติดเรื่องไอ้บ่อนการพนันเรื่องออนไลน์ที่มีคนในพรรคถูกกล่าวหาอยู่คือพรรค กล้าธรรมถูกกล่าวหาอยู่เนี่ย คุณทำอะไร
เออ
ธรรมนัสเป็นหัวหน้าพรรคนั้นอยู่ก็บอกอ้าวแล้วอยู่ดีคุณมาปล่อยผมไปโดนกระทืบแบบนี้ได้ไง
เออ
ผมก็ต้องเลือกตั้งเหมือนกันแล้วคุณมาดูให้เขามา
อืม
ย่ำยีพรรคผมเนี่ย
อืม
เอาถ้าคุณไม่ยุบผมถอนตัวนะ
เออเออ
อ้าวถ้าถอนตัวก็ต้องยุบอยู่ดีเพราะถ้าถอนตัวมาเข้า
ก็แน่โอ้โห
เพื่อไทยป้างก็เสียเกินแต่นี้เขาก็เหลือไอ้ภูมิใจไทยกับ
อ่า เออ
พรรคประชาชนเหมือนเดิมก็น้อยกว่า
เออ
ก็เข้าไปสูตรเก่า
เหมือนเดิมกด
เพราะ ตัวสปริงเกมตอนนี้มันตัวเปลี่ยนเกมตอนนี้มันคือพรรคภูมิใจไทยพรรคกล้าธรรม
เออ กล้าทำ
ใช่ไหมฮะเนี่ย
อืม
เขาเป็นตัวเติมทางไหนทางนั้นก็ชนะ
เออ
อ้าวคุณแล้วเวทาก็อยู่อีกปีนะ
อืมอืม
เขาต้องอยู่ไปถึงหกเลือกตั้งอีกปีเกือบปีนะ
อืมอืม
เขาไปนะเขา ก็ทางนั้นมาก็มีตัวนายกรออยู่แล้วด้วย
เออ เออเออ
มี อัยการเป็นรอเป็นนายกอยู่
เออ
พอไปปั้งนั้นก็เป็นต่อเอาไงอ่ะ
เออเออ
ก็เจ๊ง
อืม
แต่นี้พอไปนู้นไอ้ที่ออกจากคนไทยก็ไหลเข้าเพื่อไทยอีกทีนึง
อืมอืม
แค่เช้าตรงเนี้ยคนคุมเกมอย่างเนวินคิดไม่ออกเหรอ
โอ้โหเขี้ยวขนาดนี้ไม่ใช่ธรรมดาแล้ว
เพราะนั้นที่พี่หนูพูดอ่ะ พูดเอาหล่อ
เออ
ไปเท่านั้นเองแต่ว่าเขาบอกเขาจะยุบแต่ว่ามันเป็นอำนาจเขานะจะเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ได้เขาก็เผื่อเรือไอ้ที่เขาเผื่อไว้เนี่ยของจริง ไอ้ที่พูดเนี่ย ของปลอม
เออ
ที่เผื่อไว้ว่าเป็นอำนาจของนายก
เออ
มันจะยุบก่อนอะไรก็ได้เนี่ยนี่คือของแต่ว่าจะไม่ผิดวาจาสัตย์เด็ดขาด ที่จะให้เกินมกรา
อืม
แต่ว่ามันอาจจะเร็วกว่าไอ้คำว่าเร็วกว่าเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เขาคิดอยู่ แล้วหนึ่งเขาไม่ต้องรับผิดชอบเรื่องแก้รัฐธรรมนูญไง
เออ
เพราะฉะนั้น คนถูกหลอกหรือไม่ถูกหลอกก็แต่ผมว่าเชื่อพรรคประชาชนเขาก็รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้ ยังไงก็ พรรค ภูมิใจไทยต้องไม่ไปตามเกมเขาแน่แต่
เออ
พรรคของพรรคประชาชนก็อาจจะคิดว่า เอาภูมิใจไทยขึ้นมามีอำนาจ มันก็จะดึงผู้แทนออกจากพรรคเพื่อไทยไม่ดึงจากพรรคประชาชน
อืมอ่า
ถ้าพรรคภูมิใจไทยก็ได้ไปอีก30คนก็จะลดลงไอ้พรรคเพื่อไทยก็ลด30คน
ใช่
พอเลือกตั้งปั๊บเขาก็จะเป็นที่หนึ่งแบบโดดเด่น
เออ
ใช่ไหมฮะหรืออาจจะไปและความที่มันขมุกขมอมสองพรรคเนี่ยสู้ไปสู้มาครั้งพรรคเดียวกันตีกันด่าทอกัน อาจจะมาถึง200อย่างที่เขาคิดก็ได้
เออเขาเล่นแล้ว200
เพราะว่าเขาไม่เจ็บปวดเนี่ยในสงครามนี้เขาลอยตัวเนี่ย
เออ อืม แต่คราวนี้ก็บอกมันน่ากลัวนะครับพี่เดชเพราะว่าไอ้ตัวการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยมันจะมีตัวแปรเยอะ และไอ้ตัวแปรตัวเนี้ย ไปอยู่กับใครคนนั้นก็ได้นะแล้วยังมีตัวเสียบอีกตัวหนึ่งก็คือพรรคเศรษฐกิจไทย มันก็มีตัวแปรมาเหมือนกันนะครับ
ก็พรรคเศรษฐกิจก็น่าจะถ้าจะได้หลักๆก็จะได้จากไอ้ ปฏิริษ
บัญชีรายชื่อฮะ
นะฮะ ได้จากปฏิริษแต่ว่าหลักๆมันก็ คือเขาได้39ล้านปฏิริษเขาได้ วุฒิสว ปฏิริษเนี่ยเขาได้มา39คนเนี่ย จากคะแนน15ล้าน
ครับ
ตอนนี้ถ้าเผื่อ พรรคเศรษฐกิจได้มาสัก2ล้านเสียง
อืม
จะได้ปฏิกี่คนอันนี้เป็นตัวเลขที่ไปคิดกันเองแหละแต่ว่า
ครับ
ผมว่าพรรคประชาชนไม่ได้ยังไม่ได้คิดจะเป็นรัฐบาลหรอกเพราะเขารู้ว่าเขาผ่านไม่ออก
อืม ผ่านไม่ออกนะ
พวกเขาฉลาดเป็นกรด
เออเออ
เขารู้ว่าเขาไม่ผ่าน
ก็ตอนนี้ให้เอาไปเป็นขนาดให้เป็นฟรีๆเขานี่ยังไม่กล้าเป็นเลยไม่ใช่ไม่เป็นนะไม่กล้าเป็นนะ
เขารู้ตัว
เออ อืม
แหมพี่ใครไม่รู้ว่าพี่ธรรมวิทย์
ครับ
ประวัติศาสตร์มัน20 30 ปี 40 ปีไปเป็นอย่างนี้แล้ว
เออ
เขาจะไม่รู้หรือว่าการเมืองเป็นยังไงคำว่ารัฐพันลึกรัฐหมื่นลึกเนี่ยเขาต้องเรียนรู้จบพวกนี้มัน
เออ เออ
ไม่ใช่โง่ๆสักคน
อืมโอ้
ดูเขาอภิปรายแต่ละคนนะ
ใช่
แต่เขาตั้งพรรคมาเพื่อวันหนึ่งเท่านั้น
อืม
วันนี้ก็สร้างพรรคมาอย่างเดียวก็ถึงถนอมตัวมากไม่ยอมยุ่งกับไอ้ตำแหน่งเลยไง เพราะนั้นตั้งอกตั้งใจว่ารอวัน
ใช่ อืม
อย่างว่าที่เพลงเขาร้องกันเลย <laughs> ราศีทองของอำไพอะไร
<chuckles> เออ โอ้โห
เพราะฉะนั้นไม่มีทางหรอกครับที่คุณเนวินจะไปยุบวันที่ 31แล้วยิ่งไปมีข่าวว่าแต่เขาคงอยู่ตามนี้แล้วเพราะว่าที่มีข่าวว่าอาจจะขอไปอยู่จนสิ้นปีไปเนี่ยมันเป็นแค่
อืม ครับ
ข่าวปล่อยจากไอ้
อืม
YouTube เท่านั้นเอง
ครับอ่า
แต่ว่าพอเขาประกาศว่าเขาจะไม่เสียสัจจะในเรื่องนี้
อืมอืม
มันก็คงอยู่ตามนี้แต่ว่าเชื่อว่าวันหนึ่งในวันใดในเดือนธันวาคมเมื่อกฎหมายนิรโทษกรรมผ่าน เขากับพรรคเพื่อไทยก็คงจะคุยกันรู้เรื่องว่าอย่าเพิ่งยื่นเขาเอาก่อนออกให้
อืมอืม
การเมืองมันไม่ใช่เรื่องเขาเรื่องเข้าตกลงมันอยู่หลังไมค์ก่อนทั้งนั้นการเมือง
ใช่ครับไม่ต้องมันไม่ตีกันตายไปข้างหรอกเพราะมันก็จะต้องไป
แล้วก็ดีเอ็นเอเดียวกัน
เออใช่ฮะ
ดีเอ็นเอเดียวกัน
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ฮะ
ก็นายทุนทั้งนั้น
อืม
ผู้รับเหมาทั้งนั้น
อืม
เจ้าของสัมปทานทั้งนั้น
อืม แม้นักการเมืองเก่าแก่อย่างพี่เด็ดเนี่ยนักวิจารณ์การเมืองเก่าแก่ทำไมไม่มองคุณอภิสิทธิ์มา
อภิสิทธิ์เนี่ยหนึ่งพรรคเขาพังไปแล้ว
อืม
นะฮะ แล้วปากใต้ตอนนี้มันเปลี่ยนแล้ว มันไม่ใช่ปากใต้แบบเก่าแล้วปากใต้วันนี้ก็เป็นคนอีกรุ่นหนึ่งแล้วไม่ใช่รุ่นคุณชวน แล้วเด็กรุ่นใหม่เขาก็ทำมาหากินกันแบบ คนทั่วไปทั้งประเทศอ่ะ เขาก็อยู่ไม่มีแล้ว แล้วก็เก่าไปแล้ว วิธีสู้ก็เก่าวิธีเล่นก็เก่า นะ แล้วก็วันนี้เงินปากใต้เนี่ยเป็นแหล่งที่ อ้าวเห็นไหมสแกมเมอร์ ก็พูดแต่ใต้
เออ
น้ำมันก็มาจากใต้
เออใช่
ไอ้ของพิธีภาษีก็มาจากใต้หมด
ก็ใต้เออ
ตอนนี้ก็ใต้ทั้งนั้นนะที่เป็นตัว
อืม
ถ้าจะเอาว่าในประเทศนี้ตรงไหนเทาที่สุดถ้าเอาสีเทาป้ายนะ
อืม
ใต้ก็เทาที่สุด
เออใช่เอาก็มันติดด่านติดต่างประเทศเข้าติดหมดเลยครับ
ติดหมดทะเลสองฝั่ง
ใช่ฮะ
ชายแดนมีเขตสู้รบซึ่งทำให้
เออ
ปลอดทำให้การทำธุรกิจมันง่ายมีแผ่นดินที่กฎหมายเข้าไม่ได้เยอะแยะ
ครับ ครับ อืม
นะมีเรือประมงแม่งทุกสองมหาสมุทร
อ่า
มีป่าอีกมีภูเขาด้วย
อืม
มันแล้วก็มีนักท่องเที่ยวลงไปใช้เงินมากที่สุด
อืม
มันไม่ใช่ใต้ยากจนอย่างเก่าละ
อืม
มันเป็นใต้ที่ มันร่ำรวยที่สุด เพราะฉะนั้นผมว่า คุณพิสิทธิ์เองเนี่ย ก็ไม่สามารถจะ หนึ่งเงินเอามาจากไหนก่อน
เออไอตัวเนี้ยตัวยุ่งเลย
นะเอาพูดกันเรื่อง
ครับ
สสเขตก่อน
ครับ
เงินเอามาจากไหน
อืม
เขารู้ว่าตรงไหนไม่ปัดอยู่เขาก็เบิ้ลเงินไปตรงนั้นเต็มที่
เออ
ใช่ไหมครั้งนี้เขามีเงินเยอะเนี่ย แล้วเขามีอะไรธุรกิจที่ทำให้ได้เงินสด
เออ
ความจริงการเลือกตั้งปัญหามันอยู่อันหนึ่งนะคุณ
ครับ
ท่านประดิษฐ์
ครับ
คือคุณจะเอาเงินสดจากไหน
มันต้องสดด้วยนะเพราะไม่สดกูไม่มีติด
ต้องเป็นแบงก์โน้ต
ต้องเป็นแบงก์โน้ต
คุณจะเบิก10 20 30 40 ล้านพันล้าน2,000
เออ
ล้านได้ไง
เออเออ
คุณไปแลกมาจากไหน
เออ
มันต้องมีตลาด
เออ
ที่สามารถเก็บเงินสดลงมากองไว้ได้ทุกวันโดยที่
เออเออ
ไม่มีหลักฐาน
ใช่
คือขายได้เก็บมา
อ่า
คุณต้องมีที่ฟอกเงิน ใช่ไหมคุณต้องมีตลาดสด คุณต้องมี ปั๊มน้ำมันซึ่งมีเงินบาทเข้าทุกวัน แล้วก็เก็บเงินมากองไว้แล้วก็ไปซื้อเสียงได้เนี่ย
อืม
ใช่ไหมมันตอนนี้คุณอภิสิทธิ์จะเอาเงินจากไหนอะที่เป็นเงิน
เออ
เป็นเงินเป็นแบงก์เป็นพันพันล้านมาโดยที่ เอาที่ ซ่อนที่มาไม่ได้อะ
ใช่ ก็
ฮะ
พอพี่เดชพูดปั๊บผมหลับตานึกภาพเลยยี่ห้อย120อ่ะโอ้โหกัด120เต็มเลยอ่ะเออ
ก็แล้ววันนี้มันกลายเป็น
เออ
อาจจะเป็นยี่อาจจะเป็นไม่ใช่ยี่ห้อยแล้วอาจจะยิ้ม
เออ
ยิ้มแล้วลื่น
เออ กัด3,000
คือละ 2,000 ไม่ใช่แล้ว120
ไม่ใช่แล้ว3,000แล้ว
คือ120นั่น มันไม่ได้เข้าใจไหม120คืออะไร
โอ้ย เออก็
100 คือเสียง20คือค่าใช้จ่าย
อ่า อ่า
อย่างเลือกตั้งที่
เออ
เมื่อไม่กี่วันเนี้ย 1,100 เขาตั้งตัวเลขไว้
เออ
1,100 1,000 คือถึงตัวผู้ถึงตัวคนเจ้าของคะแนนอีก100ค่าใช้จ่าย
อืม อืม
เนี่ย
โอ้โหนี่เขาวิเคราะห์น่ากลัวนั่นเองนะครับว่าทางใต้เนี่ยที่เขาไม่ดูพรรคประชาธิปัตย์แบบพี่เด่นเนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าแรงลงไปเยอะเลยไหนจะมี กล้าทำลงไปไหนจะมีประชาธิปัตย์เก่าเดชอิดอะไรเข้าไปโอ้โหแต่ละคนอ่ะเสียต่อก็ลงไปอีกแล้วโอ้โหเหมือยแล้ว มันไม่ใช่มันสู้กันเองแต่พอพวกนี้สู้กันเองก็จะตายหาอยู่แล้วนะ
เลือกตั้งหน้าคุณจะสู้กับคุณจะต้องสู้เงินของฮุนเซน
เออเออเดี๋ยวเอาหัวใจมาเลยสู้เงินฮุนเซนใช่
ฮุนเซนเนี่ยต้องเอาเงินมาเยอะเลยสนับสนุน
อืม อืม
การเมืองไทยให้อยู่ฝั่งเขา
อืม อ่า
เขาอาจจะแพ้ที่ชายแดนแต่เขาอาจจะชนะในรัฐสภาไทย
อ่า เป็นไปได้นะครับที่เราเนี่ย บอกเอ๊ะส่งออกก็แย่อะไรก็แย่ทำไมเงินบาทแข็งอ๋อทองคำไอ้ทองคำไม่ใช่เพราะเราไม่ได้ผลิตทองคำเองเราซื้อมาขายไปเขาบอกเราส่งเงินออกไปหรือเปล่าอ่ะพอถึงเวลาเลือกตั้งแล้วเงินเนี่ยมันจะเข้ามาเป็น3,100 3,200เออ
โอ้ยที่นั่นมัน เงินมันเข้า ก็เขาไม่ได้ขายเลยเขามีหลายเป็นหลายแสนล้านอ่ะ
เออก็นั่นเลย
แล้วก็ได้เป็นวันไม่ใช่ได้เป็น
เออแล้วก็เอาเงินไทยเข้าไปเออ
แล้วก็ได้ทุกปี เพราะฉะนั้นเงินเขาน่ะเยอะมาก
เออ
เฉพาะไอ้คนเดียวที่ถูกยึดไป400,000 ล้านเนี่ย
500,000 น่ะ
แล้วคิดว่า คุณเซนจะไม่มีตัวนี้อ่ะ
500,000 ล้าน
แล้วถ้าเขามาใช้เงินสักห้า
เหรียญนะเออ
ถ้าคุณเซนใช้เงินสัก50,000 ล้านเนี่ย
เออ
นะแล้วว่าซื้อ แล้วมาเลือกตั้งเราไปสักหัวละพันเนี่ย
อืม
เขาก็ได้แล้ว250
เกินอีก
เพราะบางแห่งมันไม่ถึงพัน
เออ
และค่า 25,000 ล้านนี่มันขนมสำหรับคุณเซนนะ
โอ้โห
เขาแทนจะไปซื้อ F16 3 ตัวหมดไปหมื่นล้านเขาซื้อผู้แทนง่ายกว่า
เออ เออ ได้ประเทศไทย
และได้เลย
เออ
ก็ได้อยู่แล้วทุกวันนี้
เออ
ก็อ่อนน้อมถ่อมตนกันหมดเลย
อ่อนน้อมใช่ใช่
ก็แข็งในด้านกองทัพแต่อ่อนน้อยทางการเมืองอ่อนด้อยทางการเมือง
เออ เออ แล้วอย่าลืมกอง
แล้วก็ลบแพ้ในรัฐสภาด้วย
เออ
อย่างทักษิณเห็นไหมแพ้เพราะอะไร
เออ เออ
แพ้เพราะเขาตี
เออ
นะเขาตีปั้งไปที่กลางตัวเลยบอกว่าใครจะเป็นนายกด้วย
เออ
แล้วจะไปวันไหนเดือนไหนแค่นั้น
เป๊ะ
เป๊ะหมด
เออ
ไอ้อย่างนี้ เขาไม่ใช่หมอดูนะ
เออ
แต่เขาเป็นนัก เขาเป็นนักรบนะ
เขาเป็นผู้กำกับ <laughs> ผู้กำกับเออ
เขาเป็นนักรบเอาเขาอยากจะยึดเขมรเขาก็นั่งดูแล้วแปลเวียดนามมาเอามึงตีกันมากกว่าเวียดนามลุยพวกมึงแล้วกูเป็นอ่ะ
เออ เออเออเออ
อย่างเงี้ย เขาทำมาแล้วอ่ะ
อืม
เขาเอากองทัพเวียดนามมาฆ่าคนเขมรเรื่องเป็นเองอ่ะ
อืมเออเป็นล้านคนนะเออ
แล้วเขาจะเสียเงินสัก50,000 ล้านเข้ามาสนับสนุนพรรคการเมืองไทยไม่ได้เหรอ
เออ
ใช่ไหม
ก็โดนไป500,000 ล้านเนี่ยเหรียญนะพี่เหรียญนะ
ไอ้นั่นเจ้าเดียวนะ
เออเจ้าเดียวนะอย่าเฉพาะบิตคอยน์เนี่ยยังไม่ได้เป็นเงินอีกนะอะไรก็ว่า
และที่เขากองอยู่ในบ้านเขาเท่าไหร่ฮุนเซนเนี่ยมัน
เออเออ
นั่นคือขาเดียวของธุรกิจนะ
เออ แล้วมาถึงได้รถถังล้อมบ้าน
แต่ความเป็นประเทศมันอีกอย่างนะ
เออเอารถถังล้อมบ้านเลย
เคยดูหนังดรโนไหม
เคยดูฮะ
ก็ที่มันมีเกาะเกาะหนึ่งแล้วมีเจ้านั่นแหละดรโนเนี่ย
เออ แต่เจมส์บอนด์แต่แต่ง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 เออ
นั่นแหละมันรอเจมส์บอนด์อยู่เนี่ยใครจะเป็นน่ะ ก็นั่นแหละดรโน
เออ
มีเกาะมีประเทศตัวเองทำทุกอย่างได้หมดแล้วมีเงินเป็น
เออ
ผมว่า ถ้าเอาของฮุนเซนทั้งหมดมารวมกันตอนนี้มันใครก็ทายไม่ถูกอะ
เออ
แต่ผมว่ามันน่าจะเป็นล้านล้านอะนะ
เป็นล้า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 นเนี่ย
เพราะนี่มัน500,000นะตัวเล็กๆตัวหนึ่ง
เออ เฉยๆเลย เออ
นะถ้าเขามีล้านล้านแล้วก็จะเสีย50,000 ล้านเนี่ย 5% และ 5% ไม่ต้องหยิบตรงไหนด้วยไปบอกไอ้พวกเจ้ามือทั้งหลายบอกกูขอ50,000 ล้าน แล้วก็ส่งมาให้ พรรคเผด็จปาร์ตี้
เออเรียบร้อย
นะ
แล้วข้อสำคัญเขาบอกว่าไอ้เงินไทยเนี่ยมันไปนอนค้างอยู่ที่นั่นแล้วอะพี่เออ
เรื่องนี้มันหัวเราะไม่ได้นะท่านบรรวิทย์วันที่
เออเออ
เคยดู Netflix ไหม
เออเรื่อง
ไอ้ ปาโบลเอ็กคิวบา
อ่ะดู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 ฮะอ่ะ
ใช่ไหมมันขายยาเสพติดนะ
เออ
แล้วมันก็มาเป็นผู้แทนนะ
เออ
แล้วมัน ในหนังบอกมันจะสมัครเป็นประธานาธิบดีนะ
เออฮะ
ถ้าไอ้การไม่เสือกนะ
เออ
วันนี้โคลัมเบีย
มันได้
มันเป็นของมันแล้ว
เออใช่
เพราะนั้นอย่าไปแบบคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในเป็นหนังใน Netflix คือจำลองจากเรื่องจริงเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นจริงในโลก
เออ เออใช่
ปาโบเนี่ยอาจจะเป็นท่านฮุนเซนวันนี้ก็ได้
เออ อย่าลืมพลังเงินมันยิ่งใหญ่มากนะ
ใช่ไหมแล้วประเทศเรามันซื้อได้เนี่ยผู้แทนมัน
อืม
ถ้าผู้แทนมันเลือกตั้งหมดมันก็ซื้อได้หมดแหละ
อืม
เพราะ ล่าสุดเนี่ยก็แค่หัวเสียงละพัน ถ้าเสียงละพันเนี่ยเอา ผู้สมัครเอา500เก้าอี้เนี่ยมันก็แค่ 50,000มั้ง
ก็พี่ดูแค่มาเก๊าเนี่ยบ่อนเดียวนะ ยังมีอิทธิพลขนาดนี้เลยอ่ะ บ่อนเดียวแล้วเขมรนะแม่งมีตั้งเป็นโอ้โหร้อยบ่อนนะ
มาเก๊าเนี่ยมันยังไม่มีออนไลน์นะ
ยังไม่ไม่มีออนไลน์ด้วย
แล้วมันไม่มีสแกมเมอร์แบบปล้นแบงค์นะปล้น
แบบนี้เนี่ย ไอ้นี่มีแกมเบอร์
บัญชีคนนะ
เออ
มันไม่มีนี่มันยิ่งกับปล้นนะ
เออ
หลอกลวงก็มี
เออ
หลอกลวงก็มี เป็นการพนันก็เป็น แล้วยังมีการปล้นอีก มันครบเมื่อคือ
อืม
ปล้นเลย เพราะว่า ก็เดี๋ยวนี้ก็เราก็มีพยายามบอกว่าอย่าไปว่าเขาเป็นออนไลน์เขาเป็นการพนัน
อืม
อย่าไปบอกเขาเพราะแกมเบอร์มันรวมกันหมดต้องแยกแยะ
เออใช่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 ได้ยินนะ
ใช่ไหม ได้ยินไหม ต้องแยกแยะเพราะว่าการพนันเนี่ยมันเป็นการสมยอม
อื ม อืม
มันไม่ใช่อาชญากรรม
อืม
แล้วก็หลายประเทศก็มีการพนันอยู่เพราะฉะนั้นการเล่นการพนันออนไลน์นี่มันก็คือถูกต้อง
อืม
ตามหลัก
อืม
มันที่อื่นก็มีได้แต่การเป็นสแกมเมอร์ไปปล้นหรือบังคับใช้แรงงานแบบทาสเนี่ยอันนี้มันเป็นอาชญากรรมเขาก็อยากจะให้แยกแยะ
ไม่แยกอ่ะคุณจะลำบากเกาหลีเตรียมบุกแล้วลอกสองอีกแล้วแล้วต่างประเทศลุมถึงกันใหญ่แล้วเราเนี่ยกำลังจะแย่ไปเด็ดโดนกลายไปว่าสนับสนุนให้มีอาชญากรรมที่ไอตัวนี้เลย
จริงๆแล้วเนี่ย
เออ
เขมรเป็นแค่บ่อน
อืม
แต่คนไปดำเนินการเป็นคนชาติอื่นทั้งหมด
เออใช่
อินโดมาเลฟิลิปปินส์ไทย จากจีน
เออจีนเยอะ
ใช่ไหมจากจีน คือเขาเป็นแค่ table นะ
อืม
เขาบนโต๊ะไม่ใช่คนเขมรนะ
ไม่ใช่เขาเออใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ
เออเรื่องจริง
มันคนหมดมันคนจากอื่นแล้วนะและคิดด้วยทั้งหมดที่ยืนกันบนริมโต๊ะเนี่ยคนไทยกี่คนและมีคนมาเลกี่คน
อ่า เออ เออ
อาจจะครึ่งโต๊ะอาจเป็นคนไทยก็ได้ทั้งหมดตั้ง10
อืม
คน5 คนเป็นคนไทยก็ได้
อืม
เท่าที่เราเห็นแล้วก็อ่าน ออกชื่อถูกหมดตอนนี้กี่คนแล้วที่เรารู้ใช่ไหม
ใช่ โดยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อย่าง
นักการเมืองเกินครึ่งโต๊ะ
ก็มาจากนั่นไงก็สวที่ไป มีเรื่อง ที่ไปซื้อบ่อนอยู่ทาง ที่สวอะไรเขาเรียก
ส่งเอส่งเอ
สงเอนั่นแหละนั่นก็หนึ่งท่านแล้วล่ะ
ส่งเอ เออ เออนั่นแหละ
นั่นก็อยู่ตรงนี้นะหนึ่งท่านแล้ว
เออ เออเออ
ที่จะเรียกนักการเมืองก็ใช่
เออก็ใช่ดิสว
ใช่ไหม
อ่า
นั่นก็ใช่ เพราะนั้นจริงๆแล้วเราเนี่ยคือตัว หมายเนี่ย
แต่
พูดไปมันก็เป็นภัยกับ
ก็เหมือนอย่างที่ประธานาธิบดีเกาหลีเขาบอกอ่ะเขาบอกเอ้ยมึงอ่ะไม่ใช่ทางผ่านนะมึงนำหนุนเปล่าอ่ะมันขู่แล้วพี่เดช
ประเทศ เราเลย
แม่ขู่แล้ว
เพราะนั้นคนพวกนี้ไทยเทาเนี่ยแหละเป็นคนทำให้เพราะมันมีแค่โต๊ะ
เออเออ เออ
แต่คนเป็นบริหารคือเขา
อืมฮะ
คือคนไทยทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นเตรียมตัวได้เลยครับ หลังจากที่พ่อธรรมนัสเขาออกมาบอกว่ายุบแน่นอนก่อนที่มึงอย่าอภิปรายเรื่องอะไรกูจะให้โดนด่าฟรีเตรียมตัวได้เลย
คือเปิดสภาก็12 ธันวา
อ่า
ก็อาจจะอีกใน10 วันแรกอาจจะมีบรรจุเรื่องในโทษกรรมเข้าไป
อ่า
แต่พอจากนี้โทษกรรมไปก็พรรคเพื่อไทยก็ต้องยื่นเขาต้องหยุดเขาก็ต้องจบก่อน
อ่า จบเลยใช่
จบวันแล้วไม่จบก่อนยื่น
ใช่
นะฮะการเลือกตั้งก็เกิดใน60 วันหลังจากวันนั้น
อันนั้นใช่
ก็เราคงจะได้เลือกตั้งประมาณกุมภามีนา
ถ้าได้เลือกนะ <laughs> ถ้าเดี๋ยวว่ายังมีการไม่แน่นอนเยอะนะครับ
ถ้าได้เลือกต้องใช้คำนี้เลย ถ้าได้เลือก ถ้าได้เลือกเพราะว่าวันนี้
เอา
จากประสบการณ์ของผมเนี่ย ถ้า รัฐบาลมีอันเป็นไปเนี่ย ประชาชนจะดีใจมากกว่าเสียใจ
อันนี้เรื่องจริง รวมทั้งตัวผมด้วย
เพราะเราไม่สามารถอยู่กับสภาพแบบนี้ได้ไง
ใช่ ใช่ โดยเฉพาะยิ่งทหารนะพี่เดชตอนนี้ทหารนะเราอยู่ตามชายแดนของผมก็อยู่ชายแดนจันทบุรีตราดเยอะแยะมันเสียศักดิ์ศรีอะมันโถ่ แม่งไอ้เขมรแม่งมีไม่กี่คนนี่ กูนี่หมัดกระดักแต่ชกมันไม่ได้เนี่ยอึดอัดจะตายเสียศักดิ์ศรีอะครับ
ถูเหยียบเบรกอย่างเดียว
เจอเหยียบเบรกอย่างเดียวเลย
โอเค
เอาละครับเตรียมตัวกันได้เลยนะครับเวลาหมดแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
พี่ประเดชกับผมต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ